สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยในพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายทยันสิริมาศผู้ราชการจังหวัดประธานในพิธีมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชทานประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่ม 42 แก่โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดจำนวน 150 โรงเรียน สำหรับหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่ม 42 จัดพิมพ์ขึ้น ในปี 2564 มีทั้งหมด 9 เรื่องประกอบด้วยประเพณีของชาวไทยมุสลิม หนังตะลุงหญ้าแฝกแมว มลพิษของดินและการเกษตรแสงซินโคตรอน อาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์จิตวิทยาพัฒนาการเด็กและวัยรุ่น แล้วก็โรคมะเร็งในเด็กโดยมีเนื้อหาสาระในแต่ละเรื่องให้ความรู้ความเข้าใจมีความเชื่อมโยงกัน แบ่งเนื้อหาออกเป็น3ส่วนแตกต่างกันตามระดับวัยและความรู้คือส่วนเด็กเล็กส่วนเด็กกลางส่วนเด็กโต ซึ่งรวมไปถึงผู้ใหญ่และผู้ที่สนใจทั่วไปด้วย ทั้งนี้เพื่อขยายผลเผยแพร่เรื่องราวของพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด แนวพระราชปณิธานให้ประชาชนในทุกจังหวัดทุกอำเภอตำบลหมู่บ้าน ได้รับรู้รับทราบซึ่งก็จะทำให้ทั้งผู้ปกครองครูอาจารย์เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสวงหาองค์ความรู้ที่แตกต่างหลากหลายต่อไปนะครับ